ไปไหนครับ
งานกับบ้านครับผม
ครับผมนี่ก็อีกเชือกหนึ่ง ครับผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม เอาพอพลายขึ้นรถเร็ว วันนี้มี ก็อยู่ที่บ้านสำโรงพิมานครับ วันนี้เป็นจิตอาสานะครับเพื่อ ช่วยเหลือชุมชนครับ งานด่วนเข้ามาครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ได้รับเกียรติหลายเชือกเลยนะครับ เดี๋ยวไปถึงนู่นนะผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ไปขึ้นรถ ไป ดีๆ เอา1 2 3อึบ อึบ1 2 3อึบ โอ้ครับผม พี่แก้วของเราก็ขึ้นรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป ถ่าย อยู่ข้างหน้าว่ามีกี่เชือกบ้างนะครับ ครับผม ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ เป็นงานอะไรครับ
โอ้วันนี้ ศูนย์ดำรงธรรมนะครับอำเภอยิ้มเคลื่อนที่
ครับผม
ออกมาให้บริการประชาชนถึงบ้าน
ก็เลยเอานำช้างมาต้อนรับ
ครับในฐานะหมู่บ้านเรานะครับ เป็นหมู่บ้านช้างของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็เลย อยากเอาช้างมาโชว์ให้ เจ้าหน้าที่ ได้รับรู้ แล้วก็ได้เห็นว่า โอ้ ช้างบุรีรัมย์ของเรานี่ก็ไม่ธรรมดานะครับเวลา
ครับ
มีงานก็ออกมาช่วยกันระหว่างช้างบุรีรัมย์กับสุรินทร์นะครับ
ครับผม ก็ก่อนจะเริ่มพิธีก็ต้องมีเซ่นไหว้
ใช่ครับก่อนที่เราจะเริ่มก่อนที่เราจะทำงานก็ต้องมีการเซ่นไหว้
ครับผม
บรรพบุรุษหรือพระครูประกรรม
ครับ
ที่เราชาวช้างนะครับ เคารพนับถือนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ ในการทำงานให้
สำเร็จ
สำเร็จลุล่วง
ลุล่วง ครับผม
ครับ
ก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศรอบงานมาให้ชมครับผม
ครับ ครับ
มีแต่ตะขอสวยๆเลยครับ
ครับอันนี้เป็นใบขับขี่นะครับ ใบขับขี่ช้าง
<laughs>
คันเร่ง <laughs> คันเร่งเบรกมีหมดครับ
ครับผมครับผม ครับผม ก็วันนี้ พี่แก้วของเรากำลังลงจะรถนะครับจะลงรถนะครับ มา มา ลงเร็วไม่ลงบ่ ลงมานี่ พาแต่งตัวหล่อๆวันนี้ มาต้อนรับ ในอำเภอยิ้มหมอ โอ้ ครับผม นี่มานี่มานี่มามา มานี่มานี่ มามา เดี๋ยวเฮียเฮีย ไม่เอาไม่เอา ถอย ถอย อะไรเนี่ยฮะ เดี๋ยว จกสาวครับจกสาวเห็นสาวอยู่ในรถนี่ไม่ได้เลยนะครับ ครับผม ก็ตอนนี้พี่แก้วของเราก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับ ดูครับ ครับผมสวยงามไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเชือกอื่นๆนะครับว่ามีกี่เชือกบ้างนะครับทั้งหมด ครับ เราไปดูเลยครับว่ามีกี่เชือกนะครับ เชือกที่หนึ่ง อันชื่ออย่างครับนี่ ชื่ออะไรครับผม
คำหมื่นครับ
พังคำหมื่นอ๋อสุดยอดครับทำไมอ้วนเถอะ
ครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับผม
ตอนนี้ก็เป็น ควาญหมายครับ ต้องเพื่อเจียงไทยสักใบครับ
ครับผมสวัสดีครับ ก็เชือกนี้ชื่อสุนารี ครับผมเชือกที่3ครับสุนารีครับผม นี่ครับสวยงามครับ ทางฝั่งบ้าน ทางฝั่งบ้านทลาดนี่จะเชือกอ้วนๆทุกเชือกเลยนะครับ โอ้ พ่อใหญ่ พลายทองเงินครับผม
สวัสดีครับมาที่เร็วนี่ครับเสียด้วยเสียครับ
อันนี้คือเชือกที่3ครับ เชือกที่3เชือกที่4พัง อีหยังครับ ขันเงิน ครับผมสวยงามครับ เชือกที่5คือพลายสิริมงคลนะครับ ไอ้หนุ่มก้านยาว กำลังแต่งตัวอยู่ครับไอ้หนุ่มก้านยาว
ควันใหม่ครับควันใหม่
ควานไหมสิไม่ใช่ควานใหม่ <laughs>
ทั้งใหม่ทั้งไม้ครับ ลองงานครับลองงานวันนี้
ก็ ที่6พลายทองคำ พ่องางอน พ่อลูกจากเชือกนะ8 เชือกครับนี่พ่อพันธุ์เหมือนกันนะครับ แต่ช่วงนี้ สงสัยจะเข้าวัดแล้วมั้งครับนี่ ครับผม เข้าวัดแล้วครับ สงสัยเจอพระเทศบ่อยแล้วมั้ง พระ อันนี้ชื่ออะไรครับ น้องดาว โอ้ช้างบ้านฝั่งทางเขานี่มีแต่อ้วนๆเลยนะครับนี่บึ๊บๆทั้งนั้นเลย อ้วนบึ๊บเลยนะครับ อันนี้ไม่เคยเห็นครับ
ลายสนสิริครับ
อ๋อสอนสิริสวัก
ครับ
<laughs>
จะดูแปลกๆหน่อยนะครับ
ก
ช้างเชือก็นี้
ครับผม
ชื่อผู้หญิงครับ เสน่ารักอ่ะ
เอาไปนะครับ ไปนะครับไปนะครับ
ต่อย
พี่แซม
ต่อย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 เดี๋ยวไปกินหญ้าครับพลายประกายแก้วดีกว่าเอาหนีไปแล้วครับ เขาจะไปหาเขาที่หนีเขาเอง โอ้ยแล้วเขาเอง
ควานรักอันนี้คือควานรัก
สวัสดีครับ มือยังบ่ทันว่างเลยครับ ปั่นเก่งก่อน
จักปีแล้วนี่
ได้9 ปีครับ
9 ปี
เรียน เนียน สีดอสีดอ
สีดอคุณเงิน
ครับผม
ครับผม ก็ คุ้นๆครับ FC คงรู้จักกันหมดแล้วนะครับ เป็นสร้างลูกคอกบ่
พอครับ สร้างชื่อครับสร้างชื่อ
อ๋อ อ๋อครับผม นี่คือ
ง่ายใจเลย
ปากกายแก้ว
ครับสวัสดีครับ
เอางาหายไปไสครับ
หักครับ ย้ำเลยครับ
โอ้
30 เส้น
จักเส้น
30
ป๊าดคือหลายเถอะ เป็นงานกระเด็นเลยบัดนี้
ครับ
โอ้จักปีแล้วนี่
13ครับ
13 ปี โอ้สวยงามครับ ก็ถือว่า13 ปีก็ ใช้ได้ครับสวย พอดีพอดีพอดี ก็
ฮะ อายุนะ ว่าแห้งกว่านั้นที
80
เข้ามันนี่นะ
95
32
เอาตัวเนาะ
เอาแล้วพี่ว่าแต่ที่ผ่าที่หมกขึ้นตะกี้อยู่
ไปมาเท่าแล้วตัวไหน
ครับผม
เขาอีนี่เขาว่าแต่ข่อยเรียนอยู่ป.6 อยู่ป.2
ไปเรียนอยู่ป.6 เลย
เรียน
ปฏิเป็นเรียนแต่ป.6
อันนี้คือพระเอกของงานนะครับ ใช่ไหมลุง
ก็น่าจะใช่นะครับ
แล้วเมื่อวานหนุ่มเสกเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับไม่เป็นไรครับดีเสมอลืม
อ๋อ ก็
ก็เสมอกันตัว
ยังจำได้อยู่
จำได้อยู่ครับ
บางครั้งก็
หรือลงตัวบ้างครับ
ลงนิดหน่อย ก็ไม่มีอะไรครับ
เป็นเรื่องธรรมดาครับช้างครับ
เขาเรียกว่าช้างตกมันก็
ก็ทวนความจำเรียบร้อยแล้วนะครับ
ธรรมดาครับ ถ้าไม่สอนก็ไม่รู้
ไม่รู้
ต้องบอกก่อน
ไม่รู้ก็ไม่เห็น
<laughs> อ้าวครับผมเดี๋ยวไปดูอีกครับเดี๋ยวไปดูอีก
นี่เสียงอีสานครับนี่ปล่อยฝ่าย
และล่างสีมันครับ
เดี๋ยวไปดูอีกนะครับว่ามีกี่เชือกทั้งหมดมี15เชือกนะครับ มีอีก3เชือก โอ้อันนี้คือทันสมัยก็มูแท้
ครับสวัสดีครับ
ใส่แยงน้ำรถนะ
ครับผม
คือว่าคือได้ใส่น้ำรถ
ใส่รถเลยครับค่อยง่ายครับ
ค
ยังไม่มาถึงเลยนะครับ
วันวินนี่โอ้สุดยอดเลยควันวินนี่ ชื่อแม่มูล คำพุ่นดิชื่อยังของพุ่นส้มโอบ่
บูบู
น้องโบอ๋อครับผม แล้ว อีกตัวบ่มาบ่
ครับบ่ได้มาครับไม่ใช่คนบ่ได้มาครับ
คือบ่มา
กัด ก็เบิ่งอาการเพิ่นอยู่ครับ
อ๋อ อาการเพิ่นบ่ดีบ่ จักปีแล้วฮะ ใช้มงคลน่ะ
12แล้วครับ
12 ปี ไม่ใช่ตัวมันจะใหญ่กว่านี้บ่
ใหญ่ครับ
อ้วนกว่านี้แล้วเนาะ ก็วันนี้หลายเชือกเลยนะครับ เอามาฝาก FC ควานวินนี่ขี้เกียจกว่าเพื่อนครับ ครับผม ทั้งหมด15เชือกครับ ก็มาจบอยู่ที่ของเรานะครับ พลายแก้ว ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม สวัสดีครับหน่อยดีๆยกขาด้วย ครับ ครับผม